ละอู เป็นชาใบหม่อนอาบแสงจันทร์ ภูมิปัญญาไทยสู่มาตรฐานสากล ลดความเสี่ยงจากมะเร็ง เบาหวาน พิสูจน์เห็นผลจากผู้ป่วยทั่วประเทศ ชาละอู ถือเป็นมิติใหม่แห่งการล้างพิษด้วยธรรมชาติ ละอู แตกต่างจากชาใบหม่อนทั่วไป เพราะเป็นชาล้างพิษตามตำรับฤาษีปลูกบนแปลงที่ผ่านการรับรองพืชออร์แกนิก จากกรมวิชาการเกษตร นอกจากเนื้อดินบนยอดเขาจะมีแร่เหล็กเป็นส่วนประกอบ ซึ่งทำให้ใบหม่อนละอู มีคุณสมบัติโดดเด่นกว่าชาทั่วๆไปในการรักษาโรคแล้ว ยังช่วยในการปรับสมดุลธาตุทั้งสี่ในร่างกายเราได้เป็นอย่างดี ละอูยังคัดเก็บเฉพาะยอดอ่อนในคืนเดือนเพ็ญซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พลังพระจันทร์ทำปฏิกิริยากับใบหม่อน โดยกระตุ้นให้ใบหม่อนหลั่งสารสำคัญคือดีออกซิโนจิริไมซิน ซึ่งมีผลต่อการลดระดับน้ำตาลในเลือด กาบา มีคุณสมบัติในการลดความดันโลหิต ไฟโตสเตอรอลมีประสิทธิภาพในการลดระดับคอเลสเตอรอล โพลีฟีนอล มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระได้อย่างสูงสุด
เมื่อเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราไปหาหมอหนึ่งครั้งคุณหมอก็จะมียาลดคอเลสเตอรอลยานู่นนี่นั่นให้เรากินตลอดใช่ไหมคะปัจจุบันเนี้ยเราไม่ได้ทานยาอะไรเลยนะคะไม่ทานยาอะไรเลยก็กินมีดื่มชาละอูแล้วก็น้ำผลไม้สดที่เราทานอยู่ทุกวันนะคะเราอยากอยากแนะนำคนที่ป่วยสุขภาพเช่นคอเลสเตอรอลหรือมีน้ำตาลในเลือดเนี่ยลองดื่มชาละอูดูนะคะชาละอูตัวนี้สามารถช่วย ลดคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือดได้
เชิญลิ้มลองชาละอู เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง เจ็ด สี่ เก้า เก้า ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง เจ็ด สี่ เก้า เก้า